ในไลฟ์สดของผมมีคนเขานะฮะอยากให้ผมทำหนังสือ อีก ผมบอกว่า เรื่องหนังสือเนี่ย ผมทำ แต่ละเล่มอ่ะมันยากมากมันเหนื่อยมากครับผมบอกเลยครับว่านอกจากการหาข้อมูลแล้วเราต้องหาคนรวมข้อมูลหาคนตรวจคำผิด นะครับหาการช่างอาร์ตวางภาพ ให้ตรงกับข้อมูล นะครับซึ่งข้อมูลที่เขียนแต่ละหลวงพ่อไม่ง่าย ผมทำหนังสือหินหินอยู่เล่มหนึ่งให้เสร็จในปีนี้คือหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัด นะครับแต่หลายหลายคนก็บอกได้อ่านหนังสือที่ผมทำไปหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชแล้ว ดีชอบ นะครับแต่มันยากนะฮะ ผมก็บอกเขาว่าผมทำหนังสืออยู่ทุกวันเลยครับเขาก็งงหนังสืออะไรก็ในไลฟ์สดผมเนี่ยแหละครับ คือหนังสือพระเครื่องที่พูดได้เพราะผมให้คนน่ะตัดเอาไปลง YouTube นะครับหรือว่าเพื่อนๆน่ะดูไลฟ์สดผม นะครับถ้าเพื่อนๆแคปหน้าจอ พระที่ผม เอามาพูด นะครับหรือว่าที่ผมเอามาประมูลเนี่ย นะเพื่อนๆก็ เขียนเลคเชอร์ไว้ว่าหลวงพ่ออะไร ราคาปิดประมูลกันไปเท่าไหร่ นั่นแหละครับคือหนังสือพระ เครื่องที่พูดได้และมีคำอธิบาย นะครับซึ่งเขาบอกว่านะฮะ จริงอ่ะเขาบอกว่าจริงอ่ะเขาอยากให้ผมทำหนังสือ นะครับ ข้อมูลพระเครื่อง ที่ ดี นะครับที่ดี แต่ เป็นของหลวงพ่ออะไรอ่ะไม่รู้กัน นะครับออกมาแล้วก็พระเครื่องที่ถูกตีเก๊ นะฮะ แล้วมันไม่ใช่พระเก๊เนี่ยให้เอาออกมาผมบอกว่าเนี่ยใน YouTube หรือในไลฟ์สดของผมเนี่ยเป็นหนังสือพระเครื่องที่พูดได้ หลวงปู่เอี่ยมคือต้องบอกนะพี่บางบอย ทุกวันนี้นะครับ เราซื้อพระเก๊ เพราะว่า ส่วนมากอะ เหมือนเราขุดสมบัติ เราฟังแต่เรื่องราคา เป็นหลักที่ทำให้เราอ่ะอยากจะเสี่ยงดวง นะ ซื้อพระ นะแล้วหวังว่ามันจะเป็นพระแพงๆ ไม่ต่างกับเพชรนะครับ นะเพชรแท้กับไม่ใช่เพชรแท้เนี่ย นะแต่สิ่งที่มันน่าเสียใจสุดคือว่า ในวงการอื่นน่ะเขามีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค แต่วงการเนี้ยครับ ผมบอกเลยฮะ พระเครื่องอ่ะ ซื้อขายกันแล้วไม่มีกฎหมายรองรับ นะฮะเราเอาก้อนหินน่ะ มาเล่านิทานขายเป็นเพชร ขออนุญาตนะครับ นะชาร์จแบตอยู่เราเอาหนังสืออ่ะ เราเอาหินนะเอากรวดเนี่ยมาเล่านิทานขายเป็นเพชร วงการอื่นน่ะเขาจับนะครับ มีวงการพระเครื่องวงการเดียวที่เอาพระเก๊อะ มาเล่าว่าแท้ ขายไปแล้วไม่มีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค เนี่ยในขณะที่คนอื่นน่ะยุให้หลงไหลกับราคา ยุให้เราจ่ายตังค์ซื้อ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 เสร็จแล้วมานั่งสงสัยแล้วไปนั่งถามเขาเนี่ย ว่าอะไรเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เนี่ย ผมจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่แนะนำ ผมจะแนะนำให้คุณฝึกดูพระแท้ให้เป็นก่อน แล้วพระแท้เนี่ยยังไงคุณขายได้จริงๆแน่นอน เนี่ยแต่ส่วนพระที่ดังแต่ไม่รู้ว่าแท้หรือเก๊เนี่ย ให้อยู่ในมือเรามันก็ยังขายไม่ได้จริงเพราะเรายังไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่า นะแต่ถ้ากรณีเป็นพระแท้แล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะราคาเท่ากัน เนี่ยฮะคือถ้าคุณขายคนเป็นน่ะ คนที่ดูพระเป็นเนี่ย พูดกัน 2-3 คำขายได้เลยจบ แต่ถ้าคุณนำไปขายคนดูไม่เป็นน่ะ เนี่ย เขาก็ไม่ซื้อแพง หรือเขาต้องส่งรูปไปถามคนอื่นก่อนก็ถูกตอนมาเป็นทอดๆถ้าคุณถามผมผมรู้เลย นะอย่างหลวงปู่เอี่ยมขายได้300,000เนี่ย คุณถามผมคุณบอกพี่300,000ได้ไหมผมต่อ 250,000คุณบอก 260,000โอเคจบจ่ายตังค์ผมดูเป็นว่าแท้แน่แต่กรณีถ้าคนที่คุณไปถามมาว่าดูไม่เป็นน่ะรู้แต่ราคาแต่ไม่รู้แท้เก๊ เขาต้องส่งไปถามคนอื่น คนอื่นบอกพี่ซื้อได้ 260,000เขาก็ต้องมาบอกคุณ 240,000กรณีถ้าซวยๆไปถามคนนั้นแล้วคนนั้นเป็นคนนั้นส่งไปถามอีกทอดหนึ่ง260,000เหลือ 240,000มาถึงคุณเหลือ 200,000เลย เนี่ยฉะนั้นน่ะเราดูพระให้เป็นก่อนเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวครับพระแท้เนี่ยคุณเอาไปยื่นให้เซียนคนหนึ่งดูไม่เป็นไม่ซื้อคุณไปยื่นคนเป็นคนที่สองเขาก็ซื้อไปยื่นคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามที่สี่ไม่ซื้อไม่ใช่พระขายไม่ได้คุณไปยื่นไปเจอคนที่ห้าที่ดูเป็นเขาก็ซื้อ ฉะนั้นถ้าคุณมั่นใจว่าพระคุณแท้คุณจะปกป้องพระของคุณได้ จริงไหมครับพระเครื่องเนี่ย นะฮะ ผมอะใช้ชีวิตการเล่นพระมา20 กว่าปีเนี่ยพระเครื่องคนเดินในสนามพระเนี่ยเป็นร้อยคนนะครับเซียนอะ ไม่ใช่คนแรกมาเจอแล้วจะซื้อเลย ไม่ใช่คนที่สองมาเจอแล้วจะซื้อเลยบางครั้งอะวางพระไว้ในตู้นะครับสวัสดีครับโอ้คิดถึงมากครับพี่โตโต้หาดใหญ่ love love นะครับนะอันนี้กัลยาณมิตรที่ดี นะครับผมบอกถ้ามีสายปู่ทวดนะมีสายพระใต้นะ add เฟซไปเลยสิงโตทองไปในสนามพระคุณวางพระในตู้คนเดินผ่านพระคุณหยิบพระองค์นั้นถามเป็นหลายๆสิบคนนะครับ จะมีคนซื้อจริงบางทีตั้งตั้งตี 5มาได้เสียซื้อกันตอนเที่ยงตอนบ่ายโมงก็มี เนี่ยฉะนั้นถ้าพระแท้แล้ววันนี้ขายไม่ได้อีกอาทิตย์หนึ่งก็ขายได้อีกเดือนหนึ่งก็ขายได้ ประเด็นคือว่าเราดูเป็นหรือเปล่าว่าพระแท้มันเป็นยังไง เนี่ยฮะทุกวันนี้ให้ผมบอกราคาไปอ่ะ คุณไม่ใช่ว่าราคาที่ผมบอกไปคุณจะไปยื่นใครแล้วเขาก็จะซื้อราคานั้นพระไม่มีราคากลาง คุณต้องเจอคนที่เขาศรัทธาจริงๆเนี่ย อารมณ์เหมือนลูกสาวอะครับ นะ ลูกสาวฉันมีลูกสาวเป็นผู้หญิง นะค่าสินสอดเท่าไหร่ คุณคิดว่าคนที่มีลูกสาวอะเป็นผู้หญิงอะจะเรียกค่าสินสอดได้เท่ากันทุกคนไหม ไม่หรอกครับแต่ถ้าคุณไปเจอคนที่เขาชอบผู้หญิงสไตล์นี้จริงแสนเขาก็สู้ค่าสินสอด300,000ก็สู้ค่าสินสอด ถ้าไปเจอนะเศรษฐีหรือคนพอมีกระตังชอบลูกสาวคุณค่าสินสอดก็แพงขึ้น ก็เหมือนพระเครื่องอะครับ ถ้าคุณไปเจอคนที่เขาศรัทธาจริงๆเขาอยากได้จริงๆประกอบกับเขามีกำลังพอจะเช่าคุณก็ได้แพง แต่ถ้าคุณไปเจอคนที่เขาไม่ได้ชอบพระสไตล์นี้เขาก็เช่าไม่แพง นะครับ โอเค นะฉะนั้น พระแท้ผมบอกคุณเลยยังไงก็ขายได้ สวัสดีครับพี่จักรพัฒน์เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณไปนะครับรู้จักพระเครื่อง นะครับ อีกนะนี่ก็คือพระเครื่องที่ผม น่าจะเช่าไว้นานแล้วอ่ะแล้วก็อยู่ในนี้ฮะหยิบขึ้นมาส่องบ้าง นะหยิบขึ้นมาส่องบ้างนะฮะก็ อันนี้คือพระดั้งเดิม นะอันท่านี้คือพระดั้งเดิม ที่อยู่กับผมมานานแล้ว นะ บางคนเข้ามาอาจจะยังไม่ค่อยรู้นะครับอย่าง อ่ะองค์นี้ พระที่ไหน ครับอ่ะขอบคุณนะทุกท่าน อันนี้พระที่ไหนครับ เพราะว่าคำถามว่าพระอะไรแพงไหมเนี่ยผมต้องอธิบายเข้าใจคือบางทีอ่ะบางครั้งอ่ะ มีคนอ่ะเอาพระเก๊มาหลอกขายคุณ คุณไม่รู้จักหรอกว่าพระนั้นอ่ะ คือพระอะไร ถ้าคุณรู้จักอ่ะ คุณไม่มาถามราคาผมหรอก หนักเท่าไหร่
4 กับ 2
นะครับถ้าคุณน่ะนะรู้จักอ่ะคุณไม่มาถามราคาผมหรอกนะเพราะว่าเราอ่ะ ไม่รู้ว่าพระอะไร นะครับคราวนี้นะ พอเวลาคนขายบอกว่าหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นะคุณก็ไม่รู้ว่าราคาอีก คุณก็เลยมาถามผมว่าเอ้ยพี่ปู่เอี่ยมสะพานสูงราคาแพงไหม แท้ๆเป็นล้านครับ ผมบอกแท้ๆล้านหนึ่ง แต่เขาเอาพระเก๊กำลังจะมาหลอกขายคุณ 5,000 พอเวลาคุณมาได้ยินว่า ปู่เอี่ยมสะพานสูงองค์ละล้าน เขาเอา 5,000 เอง คุณเริ่มอยากได้ มันกลายเป็นผมอะ ไปทำให้คุณเสียเงินซื้อพระเก๊ ข้อมูลจริงอะ บางครั้งมันก็เป็นผลเสียได้นะ อาจารย์ครับวันนี้เหรียญดวงช่วยให้ถูกหวยซะตัวหน้า3ตัวเลยสุดยอดพี่มนตรี นะครับ ฉะนั้นผมก็จะกวนประสาทคุณก่อน พอกวนประสาทจนคุณตั้งสติได้ผมจึงอยากจะบอกว่าพระ นะครับวัดสะพานสูงอ่ะสวยๆอ่ะขายได้จริง นะครับเกินล้าน เพราะของแท้ไม่ได้หาง่าย นะฮะปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพระปิดตาถ้าอายุ120กว่าปี สร้างที่ประมาณพ.ศ. 2430 100กว่าปีแล้ว นะราคาเป็นล้านแต่ของเก๊เยอะ ฉะนั้น นะครับถ้าคนขายเอาผ้ามาขายเราอะแล้วเขาบอกชื่อหลวงพ่อถูกนะ ไม่มีทางที่เขาจะไม่รู้ราคา ถ้าคนไม่รู้จักเนี่ยเขาไม่รู้จักเลยว่าพระอะไรแต่ถ้าบอกนี่ปิดตาปู่เอี่ยมนะ เนี่ย 5,000 เอา 5,000 แล้วกัน อย่างเงี้ยเจตนาเขาอาจจะมาขายพระเก๊เรา ครับอันนี้ นะหาแขวนกัน หลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมครับ นะผมต้องบอกก่อนว่าหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอม เป็นพระเกจิ นะที่สุดยอดมาก นะแพง ผมเล่นพระมา20 กว่าปีอ่ะปีแรกๆที่ผมเล่นพระก็แพงแล้ว แพงมาพอกับพระรุ่งท่ากระบือ ตอนที่ผมเริ่มเล่นพระ เริ่มเดินวงการพระแบบจริงๆจังๆอ่ะปี50เนี่ย50พ่อเฮงก็องค์หนึ่ง 7-8 หมื่นแสนแล้ว ถ้าเป็นพระพ่อเฮงบ้านขอมนะครับเป็นเหรียญทรงซุ้มประตู นะครับเหรียญสี่เหลี่ยมก็เป็นแสนแล้ว เพราะชื่อท่านชื่อเฮงสมัยก่อนพระเนี่ยเขาจะเล่นกันนะครับเหตุผลก็คือชื่อเป็นมงคลนาม พ่อเงินพ่อลุ่งปู่ดีพ่อทอง นะปู่รอดชื่อเป็นมงคลนาม สองประสบการณ์ ที่มีเกิดเหตุการณ์กันจริงๆเล่ากล่าวขานสืบทอดกันมา อภินิหารของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเสกน้ำมนต์คว่ำไม่หกเดินบนบายสีได้ นะหรือย่นระยะทางได้เป็นต้นก็กล่าวขานก็เล่ากันมา แต่พระเหล่านี้ผมอยากจะบอกว่าไม่เหลือแล้วล่ะครับ คือคนในอดีตเนี่ยเขาก็แขวนกันจนหมดไง นะ ไป แกะมังคุดมาเล็บดำแป๊บนึง เนี่ยช่วงนี้หน้ามังคุดนะเล็บก็จะดำๆหน่อย นะฉะนั้นณปัจจุบันน่ะ ไปหยิบหนังสือพระเครื่องพี่เล่มหนึ่งลูกหนังสือพระเครื่องเล่มบางๆก็ได้มันต่างกันตรงไหนรู้ไหมครับ นะคือในอดีตอ่ะการเล่นพระเรามีไกด์ เรามีไกด์นี่ก็ได้ลูก นี่ guideline นะครับคือ เนี่ยเราจะมีตำรา เหล่านี้ นะครับ เนี่ยคือ guideline คือในสมัยก่อนอ่ะเราจะเล่นอะไรกันแล้วแต่นะฮะเขาจะมีหนังสือที่เรียกว่านิตยสาร อยากสนใจรถมอไซค์อยากแต่งมอไซค์นิตยสารมอไซค์ มีบอกท่อมีบอกซี่ลวด มีตัวอย่างน็อตกลึงต้องเล่นแบบไหนถึงจะเท่ถึงจะเล่นได้ คุณอยากจะเล่นปืนมีนิตยสารปืน คุณอยากตกปลามีนิตยสารเกี่ยวกับอุปกรณ์การตกปลาคุณอยากเล่นพระมีนิตยสารเกี่ยวกับพระคือพระที่อยู่ในนิตยสารคือพระที่เล่นแล้ว นึกออกไหมครับ สมัยก่อนเรามีหนังสือเป็นไกด์แต่สมัยเนี้ยคนเราบอกว่าไม่ต้องหรอก นะ มีโทรศัพท์ใน Google ในโทรศัพท์มือถือนะมีหมด ไม่ได้ผิดครับ แต่ในโทรศัพท์มือถืออะโทรศัพท์พี่ไปไหนขึ้นนะลูก มันมีแค่หน้าจอแบบนี้ไงครับ นะซึ่งไม่ได้มีอะไรบอกไกด์เลยไม่ได้มีพระแนะนำแบบนี้ แต่ถ้าคุณรู้จักพระเจอเหรียญสักเหรียญหนึ่งอะแล้วไป search ในเนี้ยคุณจะเจอข้อมูล เช่นคุณอ่านชื่อเนี่ย นะครับนี่คุณอ่านชื่อนะ อย่างพระพุทธวิถีนายกคุณไม่รู้จักเลย คุณไปกดในนี้เขาก็จะขึ้นนะหลวงปู่บุญ แต่ถ้าคุณไม่กดเขาไม่ได้แนะนำคุณไม่ได้มีไกด์ให้คุณนะ นะครับแต่สมัยก่อนเนี่ยเรามีหนังสือเป็นหนังสือ guideline อย่างนี้ไง ฉะนั้นพระที่ลงในหนังสือเนี่ยคือเล่นแล้ว25 ศตวรรษ300ปู่ข้ามวังว่า700พอแดงคุกเข่า400ตอนนี้4,000เห็นไหม เนี่ยสมัยก่อนเขามีลง นี่เห็นไหม พออีสัตหีบ500นะเหรียญชินราชบุรีวัดเหนือ นะเหรียญปูหลิว หายห่วง พ่อแฉ่ง ปากอ่าวบางกระบูน สมเด็จโตปี05นะรูปหล่อพระภูนไผ่ล้อมสมัยก่อนนะปู่สุกุวัดนกเห็นไหมครับสมัยก่อนเขาจะมีหนังสือเป็นไกด์แล้วเขาก็จะบอกว่า หลวงพ่อแก้ววัดช่องลมเก่งยังไงมีประวัติดึบๆนี่ปู่ทวดวัดช้างให้สมัยก่อน 2,800 ตอนนี้องค์หนึ่งหลายหลายหมื่น เนี่ยสร้างวัตถุมงคล05มีอะไรเนี่ย เขาเรียกว่า เรามีแนวทาง ปิดตาพ่อเนียมวัดน้อย ซึ่งสมัยนี้จะมีคนรู้จักหรือเปล่า นะฮะพระอะไรก็ได้ที่เราศรัทธาขอท่านได้ครับ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงสมัยก่อน 3,500 คุณเห็นไหมฮะ นี่พ่อปาน คุด เท่าไหร่ 8,500 เนี่ย พระถูกในอดีตก็มาแพงในปัจจุบัน เห็นไหมครับในนี้ก็จะมีพระเครื่องที่เล่นหากันหมด นะฮะ อู้ เอาสองอันนี้เท่าไหร่ ใช่ณเพลานี้ ก็ยังมีคนนำพระมาแบ่งปันให้ เอาสองอันนี้อันใหญ่ไม่เอา นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ สมัยก่อนเรามีหนังสือพระเครื่องที่ทำ โดยเซียนพระหรือผู้ชำนาญการหรือนักวิชาการ นะ เนี่ย จะมีบอกเราหมดทามาปาง เห็นไหมครับพอสุดหนองหวายสุราษฎร์ พอขันนกกระจาบ เนี่ยครับ บูโตะสมัยก่อน 1,200 เห็นไหมฮะ พ่อลีสมเด็จพ่อลีนี่เล่นกันมาสมัยก่อน 3,500 บาทนะ สมัยเนี้ย เรารู้ไหมว่าพ่อลีมีสมเด็จ นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูล นะรูปเหมือนอาจารย์ฟั่นเนี่ยผมก็ให้เหรียญพ่อหยอดวัดแก้วเจริญรุ่นแรก 4,800 ตอนนั้นสภาพนี้ 4,800 พ่อปาน 8,500
ใกล้เคียง
นะกิ่งมงคลพิษ ฮะ ได้ 3,000 บอกจะต่อจากการมาก่อนลูกไป เนี่ยเหรียญพ่อเนื่อง ผมปูดู เอาละที่ทั้งหมดที่มวลที่ผมกล่าวมาคือ เนี่ยคือนิตยสาร ที่ อย่างน้อยๆก็เป็นทิศทางให้เราเล่นพระ ได้ แต่ปัจจุบัน เราไปถามไงครับแอดมินกลุ่ม เราไปถามใครพ่อค้าพระ คนที่เขามีผลประโยชน์ในการตอบอ่ะ นี่บอกไหมฮะ แล้วในอดีตเนี่ย เราจะมีกลุ่มคนที่เล่นอนุรักษ์กลุ่มคนที่รู้จริงกลุ่มคนที่อยากเผยแพร่หลวงพ่อกับกลุ่มคนเล่นพุทธพาณิชย์ แต่ปัจจุบันมันมีโทรศัพท์มันมีโลกโซเชียล กลุ่มพ่อค้าเข้าถึงโซเชียลกลุ่มคนอนุรักษ์มักจะไม่ค่อยรับเทคโนโลยีเพราะกลุ่มพ่อค้าจับเข้าถึงโซเชียลได้ก่อน เราก็เลยเสพเห็นแต่ นะคน ให้เราไปเสียตังค์กับพระโดยไม่รู้ว่าพระอะไรอ่ะ นะฉะนั้นง่ายๆพระเก่า พระที่เขาเล่นกันมาจากในอดีตเนี่ย ต้องมีเหตุผลสิว่าทำไมในอดีตเขาจึงเล่นกัน สมัยก่อนขุดสระ 150,000 แล้วนะ ขุดสระ 150,000 เนี่ยในขณะที่เหรียญกรมหลวงเหรียญละ 65,000 เองนะ ปู่ทองวราชโยธา 60,000 แล้วนะ สมัยนี้ปู่ทองหาเจอไหมไม่เจอ อ่ะก็ถือว่า นะครับผ่านไป กิ่งเจ้าคุณศรี 39,000 ก็ 40,000 นั่นแหละนะครับอ่ะ โอเค นะครับ ฉะนั้น ผมคิดว่าพระเก่าอ่ะ หรือว่าพระที่เอาไปใช้แล้วดีจริงอ่ะ เป็นพระที่จะไม่ลดคุณค่า จะมีคุณค่าทั้งมูลค่าที่ไม่ผันผวน จะมีคุณค่าทั้งแขวนแล้วเกิดสิ่งดีๆกับคนแขวน จะมีคุณค่าควักออกมาโชว์แล้วคนที่ดูพระเป็น จะขอซื้อจะให้คุณค่าจะอยากได้